หลังจากที่พระเอกนั้นได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับพลังขั้นเทพเนี่ยนะครับที่สนามรบแห่งนี้เนี่ยก็เรียกได้เลยนะครับว่าดุเดือดเป็นอย่างมากและมันก็ปกคลุมไปด้วยเปลวไฟ ของพระเอกนั่นเองและจากนั้นฉากก็จะตัดมานะครับที่ปรมาจารย์ลี่ซูเว่ยของพระเอกซึ่งแรงสั่นสะเทือนจากพลังของพระเอกนั้นมันเนี่ยนะครับก็ส่งผลจนกระทั่งมาถึงณที่แห่งนี้เลยทีเดียวและมันก็ทำให้ฝูงนกนะครับได้บินและหมาก็กำลังส่งเสียงร้องตะโกนไปด้วยความเสียงดังและปรมาจารย์ลี่เขานั้นก็ได้ยินเสียงชาวเมืองที่กำลังคุยกันนะครับผมว่าพวกเขานั้นได้ยินเสียงข่าวลือเกี่ยวกับสำนักซวนเฉินมาก่อนหน้านี้ซึ่งมันนั้นก็คือสำนักของปรมาจารย์ลี่นั่นแหละนะครับผมที่ได้ถูกพวกตัวโกงมันทำลายทิ้งไปแล้วและเหล่าชาวเมืองนะครับก็มีความคับแค้นใจเป็นอย่างมากที่ไอ้เจ้าพวกคนเลวทั้งหลายเนี่ยมันก็สามารถมาทำอะไรตามอำเภอใจของพวกเขาไปได้ส่วนปรมาจารย์ลี่เองนั้นเขาก็ได้แต่นั่งอยู่ในความสงบนิ่งเป็นเพราะว่าเขานั้นก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีและก็ทำให้สำนักของเขานั้นได้มาถูกทำลายลงไป และต่อมานะครับเหล่าชาวเมืองนั้นก็ไม่กล้าที่จะพูดคุยกันไปต่อเลยนั่นเองเป็นเพราะว่าก็เกรงกลัวบารมีอำนาจของพวกสำนักตัวโกงและก็เกรงเลยนะครับว่าจะมีพวกตัวโกงมาได้ยินเข้าส่วนปรมาจารย์ลี่ก็เรียกเก็บตังค์ในทันทีเพราะว่าเขาก็หัวเสียแบบสุดๆและไม่ต้องการจะมาฟังเรื่องอะไรเช่นนี้และเจ้าของร้านก็จึงได้กล่าวถามกับเขาไปนะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหนกันซึ่งเขาก็ตอบกลับว่าจะไปที่เมืองจุนซือยังไงล่ะและจากนั้นฉากก็จะตัดกลับมาพระเอกเขาก็ได้บอกกับหลิงฉีตัวโกงไปนะครับว่าทำไมถึงทำแบบนี้เจ้าน่ะก็รู้หรือเปล่ากันว่ามือของเจ้าเนี่ยมันก็ได้เปื้อนเลือดไปมากมายขนาดไหนแล้วซึ่งหลิงฉีก็บอกมาว่ายินดีต้อนรับวีรบุรุษน้อยเพื่อที่ข้าจะตามหาตัวเจ้าได้เจอเนี่ยก็เรียกได้ว่าข้านั้นได้หมดเงินหมดแรงเสียเหงื่อไปหลายหยดเลยทีเดียวและข้าก็ต้องมาติดสินบนกับผู้คนมากมายรวมไปถึงศิษย์ของสำนักแห่งนี้แต่ทว่าในท้ายที่สุดเนี่ยนะเจ้าก็มาหาข้าเองเลยเหรอเซียวเหลินและพระเอกของเรานะครับผมเมื่อได้ฟังเนี่ยก็ถึงกับของขึ้นเลยทีเดียวเขาก็ทำการปลดปล่อยพลังไฟขั้นเทพให้ออกมานะครับและก็บอกไปต่อว่า ข้าเนี่ยก็จะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายละนะว่าท่านอาจารย์ของข้านั้นก็ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่ว่าหลิงชีเนี่ยนะครับนางก็ยังมีหน้ามาทำหน้าตายิ้มละลื่นและก็บอกกับพระเอกไปว่าถ้าหากเจ้านั้นก็ยอมมอบจดหมายสีทองมาให้กับข้าแล้วเราก็ข้าเนี่ยก็จะยอมบอกให้ก็ได้นะซึ่งพอถึงจุดนี้นางนะครับก็ยังไม่รู้ตัวว่าจดหมายที่นางต้องการนั้นมันก็ได้ถูกอาจารย์ลี่เผาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้พระเอกก็จึงได้เฉลยกับนางไปนะครับซึ่งนางเนี่ยก็เรียกได้ว่าตกใจเมื่อนางได้ลองจ้องมองดูหน้าพระเอกไปอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยก็จะไม่ได้โกหกนางไปซะด้วยนะครับและเมื่อหลิงชีนางก็ได้มามองเห็นดาบของพระเอกไปนะครับนางก็พูดว่ามันก็เป็นแบบนี้เองที่แท้เนี่ยพระเอกนั้นก็ได้ครอบครองดาบในตำนานอยู่ด้วยงั้นสินะและมันก็คือดาบของนักดาบเต๋าซึ่งมันเนี่ยนะครับก็จะมีเพียงแค่ผู้สืบทอดสายเลือดของนักดาบเต๋าเท่านั้นที่จะสามารถใช้มันได้นะครับผมและจดหมายที่ว่านั่นมันก็คือเคล็ดวิชาที่ถูกถ่ายทอดกันมาเนิ่นนานนะครับและในตอนนี้มันก็คงที่จะถูกล้อมรวมไปกับดาบในตำนานนั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่ๆแต่ทว่าเมื่อหลิงชีได้รับรู้ความจริงนางนะครับก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดเป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่เพิ่งจะมาฝึกวิชายุทธเป็นผู้ฝึกตนมาได้แค่ไม่นานเท่านั้นและก่อนหน้านี้พระเอกของเราก็เป็นเพียงแค่คนตัดฟืนมาโดยตลอดนะครับผมต่อให้เขานั้นจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่มากมายแค่ไหนหลิงฉีก็ไม่หวั่นกลัวแต่อย่างใดพร้อมทั้งนางนะครับก็ยังได้เปรียบเปรยไปด้วยอีกว่าพระเอกนั้นก็เปรียบเสมือนกับแค่เต่าธรรมดาตัวหนึ่งที่ไปติดอยู่ในไหตลอดมาก็เท่านั้นเองไม่เคยออกมาเผชิญดูโลกว่ามันนั้นก็อันตรายมากเพียงไหนและนางเอกเนี่ยก็คิดในใจไปต่อว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเป็นเพราะว่าในตอนที่นางนะครับได้มาแย่งจดหมายกับพระเอกและมันก็ส่งผลทำให้วิชาลับนั่นได้เข้ามาครอบงำร่างกายของพระเอกไปและในขณะที่หลิงชีนะครับก็กำลังยิ้มหัวเราะร่าเริงไปอยู่นั่นเองและพระเอกของเรานั้นก็ถามไปว่านี่เจ้า กำลังยิ้มอะไรอยู่หรอทำไมถึงได้ยิ้มออกมากันล่ะหรือว่าก็จะกำลังยิ้มกลบเกลื่อนความกลัวในจิตใจอยู่กันแน่ซึ่งคำพูดของพระเอกเนี่ยนะครับก็ทำให้หลิงฉีนั้นก็โกรธจัดเลยทีเดียวเป็นเพราะว่านางก็เป็นถึงนักฆ่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากสำนักช้างเฟิงและนางเนี่ยนะครับก็กะเลยว่าจะสั่งสอนให้พระเอกนั้นได้รับรู้เลยว่านางก็คือใครกันแน่หลิงชีก็พูดไปต่อว่าข้านะจะทำให้เจ้าได้กลายมาเป็นหนึ่งในหุ่นเชิดที่แสนจะน่ารักของข้าผู้นี้ไปเองและก็จะนำตัวเจ้าไปฝากให้กับท่านเจ้าสำนักอีกด้วยเพื่อที่ตัวข้าจะได้รับพลังมากขึ้นยังไงล่ะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วจะไม่ให้ตัวข้านั้นขำออกมาได้เช่นไรล่ะเซียวเหลินและต่อมานะครับหลิงชีเนี่ยนางก็ทำการซัดพลังที่เรียกได้ว่าสุดจะแข็งแกร่งเข้ามาและก็ส่งผลทำให้พระเอกกับนางเอกต้องมารีบหลบอย่างกระทันหันและจากนั้นพระเอกก็ใช้พลังดาบไฟนะครับเพื่อพุ่งเข้าไปโจมตีส่วนนางเอกก็ใช้พลังดาบน้ำแข็งให้ออกมาบ้างและทางด้านของหลิงฉีที่นางก็กระโดดหลบมาได้ทันและก็กำลังที่จะได้ถูกนางเอกนะครับลอบโจมตีมาจากทางด้านหลังแต่ทว่าหลิงชีเนี่ยนะครับก็ได้ทำการซ้อนแผนเอาไว้อยู่แล้วโดยการที่ก็ให้อาวุธวิเศษของนางที่ได้ลอยแอบอยู่บนท้องฟ้าเข้ามาลอบโจมตีแต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้มองเห็นทันและก็ทำการขวางดาบไฟเข้ามาขวางเอาไว้ได้ทันเลยเนี่ยนะครับและต่อมานางเอกก็ได้เข้ามาดวลดาบกับแม่นางหลิงชีไปด้วยความดุเดือดอย่างมากแต่ทว่าทั้งประสบการณ์และระดับพลังของทั้งสองนะครับก็เรียกได้เลยว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเป็นเพราะว่านางเอกของเรานั้นก็เพิ่งที่จะได้กลายมาเป็นเจ้าสำนักชั่วคราวก็เท่านั้นแต่ทว่าทางด้านของหลิงชีนั้นก็คือนักฆ่าที่ได้ผ่านการรบมาแล้วอย่างโชคโชนเลยทีเดียวแถมนอกจากนั้นนางก็ยังได้รับพลังมาจากเจ้าสำนักอีกด้วยและหลิงชีนะครับนางก็ได้ทำการซัดพลังมาโดนนางเอกไปแบบเต็มๆเลยทีเดียวจนกระทั่งนางก็ถึงกับต้องลอยกระเด็นไปและก็ยังได้ตามมาซ้ำไปด้วยวิชาดาบสีม่วงนะครับและมันก็โชคดีที่นางเอกนั้นก็ยังหลบมาได้ทันส่วนพระเอกเขาก็ลอบโจมตีมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าก็พลาดเป้าไปนะครับผมเป็นเพราะลิงชีเนี่ยนางก็ได้กระโดดตีลังกาแล้วก็หลบมาได้โดยความสง่างามเอามากๆส่งผลทำให้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้ฟันวืดไปถึงหนึ่งทีแต่ทว่าเขา กับนางเอกก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับและก็ทำการประสานงานร่วมมือกันและก็โจมตีไปอย่างต่อเนื่องด้วยกระบวนท่าประสานและสำหรับเรื่องราวในวิดีโอนี้นะครับก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะครับที่เข้ามารับชมถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับผมก็รบกวนฝากไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผม